สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกคนค่ะ แกะโอ้โหฉีกดังแฟกเขาล็อกไอ้นี่มาเขาล็อกติด ก้นกล่องมากลัวเหรียญเคลื่อนค่ะ น่ารักเลยทำแบบนี้ค่ะ ล็อกกล่องมาด้วยล็อกเอาเทปปิดติดกล่องมานะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันว่าเหรียญอะไรบ้าง โอ้ ที่ร้องโอ้โห ไม่มีเหรียญไทยเลยค่ะทุกคน ไม่มีเอ้ยมีเหรียญไทยมาหนึ่งเหรียญ มีเหรียญสตังรูค่ะ สตังรูนี่เป็นเหรียญไทยค่ะหนึ่งเหรียญ สตังรูรับซื้อเหรียญละ7 บาท แต่อันนี้ค่อนข้างจะชำรุด มีเหรียญอะไรเนี่ย ยูโร ยูโร เหรียญ อันนี้50 เซน 50 ยูโรเซน อ๋อ เหรียญครึ่งยูโรนะคะ เป็นเหรียญ ตระกูลยูโรเนาะ อันนี้เป็น50 เซน เดี๋ยวดูเหรียญอื่น อันนี้20 เซน2 ยูโร2 ยูโร2 ยูโร มีเหรียญอะไรอีก อ่ะ ดูอันนี้ก่อนแล้วกันเทออกมาแล้วเนาะ เทออกมาแล้วมาคุยกันก่อน คุยเฉพาะที่เทออกมาแล้ว อันนี้20 เซน อย่างนี้นะคะ เหรียญ2 ยูโรนะคะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญละ 40 บาทเนี่ยค่ะ2 ยูโรนะคะ รับได้ 40 บาท คือหลายคนจะบอกว่าทำไมรับซื้อราคาต่ำกว่าที่แลกเปลี่ยนได้ คือไปแลกไม่ได้อะค่ะ ธนาคารไม่รับนะคะป้านาถรับไปป้านาถไปส่งต่ออีกทีนึง แล้วคนที่รับต่อไปนะเขาก็ไปฝ่าจะไปถึงที่แลกได้เนาะเพราะว่าธนาคารในประเทศไทยไม่รับแลกเหรียญถ้าเป็นธนบัตรนะคะเขารับค่ะ ธนบัตรนะคะ ธนาคารรับแลกแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะคะแลกธนาคารไม่ได้ป้านาก็รับไปแล้วก็จะมีคนรับช่วงต่ออีกทีนึงนะคะป้านาไปส่งต่อค่ะ เพราะฉะนั้นป้านาจึงรับเหรียญ2ยูโรคือ 40 บาทนะคะ1ยูโรรับ 20 บาทเนี่ยค่ะเหรียญ1ยูโร1ยูโรนะคะเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะ1ยูโรรับเหรียญละ 20 บาท2ยูโรรับเหรียญละ 40 บาท ยังเหรียญ50 เซนนะคะ2เหรียญนะนับได้ค่ะ1ยูโรนะคะ2เหรียญนับได้1ยูโรแต่ถ้าเป็น 20 เซนแบบนี้รวมไม่ได้นะคะเขาจะเป็นเหรียญย่อยเหมือนกับเหรียญ50 สตางค์25 ตังค์บ้านเราอะค่ะ นะคะเขาจะตีแบบตีตกไปเลยจะเป็นกิโลไปเลยค่ะ แบบพวกนี้นะคะ5เซน10เซนอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นเหรียญชั่งกิโลจะไม่มี แลกได้นะคะ ไม่ได้รับ เข้าใจตรงกันนะคะ เหมือนกับเหรียญ เหรียญ5 บาทของเรา10 บาทของเราเนี่ยไปซื้อของอะได้ แต่ถ้าเป็นเหรียญสลึง50 ตังค์ เขาไม่มีของในราคานั้นนะคะ ถ้าไปรวมอ่ะของอาจจะมี2 ยูโรกับ20 เซนอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้อาจจะไปซื้อรวมเงี้ยได้ แต่ถ้าเอาอันนี้ไปอย่างเดียว ถ้าไปซื้อเป็น2 ยูโรก็จะต้องใช้เหรียญนี้ถึงเท่าไหร่20 เหรียญอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้เขาไม่รับนะคะ เพราะฉะนั้น20 เซน10 เซน5 เซนรับซื้อเป็นกิโลค่ะ กิโลละ100 บาท เหรียญ2 ยูโร 40 บาท1 ยูโร 20 บาท 50 เซนก็เท่ากับ 10 บาทสิเนาะใช่10 บาท 10 บาท 40 บาท 20 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดมีต้องการขายก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ เพิ่มเพื่อนมาโอ้ มาเยอะดีนี่นา เอา2 เซนมี1 ยูโรมี1 2 3 4 5 5 เหรียญโอ้6 เหรียญโอ้เยอะอยู่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยค่ะ10 เหรียญนี่ก็400แล้วนะ ก็ไม่น้อยนะ เห็นว่าดูว่ารับซื้อแค่เท่าไหร่นะ50 บาทไอ้40 บาท เนี่ย400 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 800เห็นไหม40 4 1 4 2เป็น8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 1,000 บาท
กุ้งอบอร่อย
ถูกไหม ถูกถูกถูก เนี่ย
มันไม่แข็งแป้งพอกินได้ด้วย
เท่านี้1,000 บาทนะ ดูเหมือนว่าไม่เยอะใช่ไหมคะ แต่รวมๆแล้วก็ได้เป็นเงินเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งหมดตรงนี้ที่เห็นเนี่ยคือ 1,000 บาทใช่ไหม นะคะ เดี๋ยวป้านาคิดใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้ป้านาคิดคร่าวๆ คือนับให้ FC ดูเฉยๆว่าแบบนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ค่ะ ท่านใดมีนะคะ ต้องการขายเนี่ยค่ะ ติดต่อมาได้เลย ทักมาได้เลย เหรียญถ้าหาที่แลกไม่ได้นะคะ ยูโรค่ะ เหรียญ1ยูโร2ยูโรเหรียญแบบนี้นะคะ หาที่ไหนแลกไม่ได้ ส่งมาขายป้านาถได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบงค์นะคะ แนะนำเข้าธนาคารได้เลย แบงค์ธนาคารรับค่ะ นะคะ เป็นธนบัตรนะคะ ธนาคารรับ อัตราแลกเปลี่ยนธนบัตรได้มากกว่าเหรียญอยู่แล้วค่ะ ของป้านาถรับเหรียญ2ยูโร40 บาท ของคุณเป็นธนบัตรไปแลกธนาคารก็อาจจะ2ยูโรอาจจะได้60เอออาจจะใช่อาจจะได้60-70 บาทโดยประมาณนะคะ เหรียญอ่ะเหรียญดูถุงอื่น อันนี้เป็น ดอลลาร์ อันนี้ก็ดอลลาร์ เหรียญนี้5 บาท 5 บาทหรือ10 บาท เนี่ยอันนี้ได้10 บาท แต่ถ้าเหรียญย่อยๆอ่ะแลกไม่ได้นะคะ ก็ตีเป็นกิโลเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นี่ไง1 เซนเห็นไหมคะ1 เซนแบบนี้ต้องเป็นกิโลเหมือนเศษตังค์บ้านเราอ่ะนะคะไปซื้อของไม่ได้ รับตังค์ทอนไม่ได้ตอนรวมไปซื้อของนะรวมเท่าไหร่จะได้พอเนาะ100 เหรียญ200 เหรียญถึงจะเท่าเหรียญนี้1 เหรียญเนี่ยเหรียญแบบนี้200 เหรียญมาเท่ากับเหรียญนี้ได้เหรียญเดียว มูลค่านะ หน้าเหรียญเหรียญนี้รับซื้อค่ะ เหรียญนี้นะคะ FC ส่งมาให้ป้านาเช็คนะคะป้านาเขาถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาดูแล้ว ป้านาบอกต้องเห็นของจริงถึงจะเพราะเหรียญรุ่นนี้หลายคนพอจะรู้นะว่าเขาทำเลียนแบบเยอะมากเหมือนเป็นของที่ระลึกเฉยๆเยอะมากเราต้องดูของจริงเท่านั้นใช่ไหมคะอันนี้FC เขาถ่ายรูปมาให้ดูป้านาก็เห็นแล้วว่าไม่ชัวร์เพราะเห็นรูป ค่ะป้านาบอกว่าต้องเห็นของจริง เขาก็ส่งมาให้ดูนะคะส่งมาให้ดูป้านาเช็คแล้วถูกต้อง ใช่ป้านาโอนตังให้เขาแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้าเห็นอย่างเห็นในรูปภาพอะบางเหรียญน่ะเห็นรูปแล้วก็รู้เลยว่าชัดเจนแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ดูจากสีผิวอะไรเงี้ยค่ะดูแล้วดูจากรูปว่าไม่ใช่แต่เหรียญเนี้ย ดูแล้วค่อนข้างจะมั่นใจค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะใช่ ก็บอกเขาว่าต้องดูของจริงเท่านั้นถ้าเห็นของจริงน่ะจะรู้เลยว่าใช่ไม่ใช่เขาFC ท่านนี้นะคะ คุณ ค่ะ คุณวรวิทย์ค่ะคุณวรวิทย์น่ารักมากเลยเขากล้ามาเขากล้าเขาส่งมาให้ป้านาดูก่อนเขาบอกว่า ส่งมาให้เช็คกันละกันแล้วถ้าไม่แท้เดี๋ยวป้านาก็ส่งคืนให้ถ้าแท้ก็คุยกันอยู่แล้วว่าถ้าแท้รับซื้อได้ในราคาเท่านี้เท่านี้นะก็โอเค ก็เขาก็ส่งมาค่ะ ส่งมาถึงปุ๊บพอเห็นแล้วชั่งน้ำหนักแล้วอะไรแล้วดูสีดูเนื้อดู แล้วก็ว่าก็ใช่พอใช่ก็นั่นแหละค่ะก็โอนเงินก็จบ นะคะท่านที่มีเหรียญประเภทแบบนี้นะคะถ้าไม่มั่นใจส่งมาให้ป้านาดูก่อนได้ถ้าไม่ใช่ป้านาส่งคืนให้ แต่ก่อนที่จะส่งมานะคะต้องถ่ายรูปส่งมาให้ดูก่อน เพราะว่าเห็นรูปอะ พอจะรู้นะว่า ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเห็นรูปแล้วชัดเจนว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องส่งมาใช่ไหมคะป้านาก็ บอกไม่ก็ไม่ให้ส่ง แต่ถ้าเห็นรูปแล้วต้องดูของจริงเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ส่งมาได้แบบนี้นะคะ ส่งมานะคะ แต่ถ้าท่านส่งเหรียญเฉพาะที่ว่าสงสัยมาท่านจะเสียค่าส่ง ท่านต้องหาเหรียญที่ขายได้ด้วยนะคะ ส่งมาอย่างเหรียญขายได้อย่างพวกเนี้ย เหรียญยูโรอย่างเงี้ยเนี่ย40 บาทเหรียญเดียวเนี่ยได้แล้วค่าส่งเนาะเนี่ยคุ้มอยู่ถ้ามีเหรียญหนึ่งอะนะคะ ก็ส่งมารวมมาก็ได้แล้วค่าส่งก็ไม่ต้องเสียฟรี เพราะว่าถ้าส่งเหรียญนี้มาอย่างเดียวถ้าไม่ใช่นะคะ ท่านก็เสียฟรี แต่ถ้าส่งกลับป้านาถ จ่ายเองค่ะ ค่าส่งนะคะ ค่าส่งช่วยคนละครึ่งแหละ ตอนส่งมาท่านส่งมา ตอนส่งกลับป้านาถก็ออกค่าส่งให้ค่ะ ชัดเจนนะคะ ตามนี้ส่วนมากเลยที่อยู่ป้านาถก็จะให้อยู่ใต้คลิปอะค่ะ ใต้คลิปทุกคลิปจะมีช่องทางการติดต่อจะมีที่อยู่ ไม่ใช่ที่อยู่อะค่ะ ช่องทางการติดต่อเพื่อที่จะไปเอาที่อยู่ที่ติดต่อกันได้เพิ่มเติม เพราะคุยในใต้คอมเมนต์น่ะไม่ชัดนะคะ แล้วก็คุยโทรศัพท์นะเป็นครึ่งค่อนชั่วโมงก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นนะคะต้องคุยในแอปเขียว แอปเขียวนี่เราสามารถจะส่งรูปภาพให้กันดูได้ ส่งที่อยู่ได้ แล้วก็โทรฟรีนะคะ โทรคุยก็ไม่ต้องเสียเงินค่ะ แอปเขียวนะคะ